ตรงนี้ คือสวยมาก ข้าวเที่ยงกันจ้า โอ้ย จานนี้คือโปเลนต้าโอซิบุกิ ผักย่างรวม บิงบูเดะ อันนี้คือเห็ดโพชินีกับโปเลนต้า แล้วก็ไวน์แดงจ้า มากินข้าวนำกัน แล้วก็วิวร้อยล้าน บรรยากาศดีขนาดจ้า มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า สวัสดีจ้า วันนี้จะพาลงเด้อบัดนี้ เบิ่งพุ้นนะ อู้ เสียว
Tutto qua andavo giù, tutto qua in mezzo con lo snowboard.
Sì. สวยขนาดจ้ะพุ้นนะ
Guarda dove va giù la pista.
Non vado sotto io.
Guarda la pista dove va giù.
Ho visto. นะ งามบ่จ้ะ สวยขนาด เดี๋ยวลงกัน กระเช้าเปิดลงแล้วก็ไปต่ออีกกระเช้าอันหนึ่ง แล้วก็ลงไปข้างล่างก็เอารถแล้วก็กลับบ้านจ้ะ กินข้าวแล้วเรียบร้อยจ้ะ กลับโทรศัพท์สาวเลยหมดเน็ต เน็ตหมด แบตหมด สัญญาณเน็ตก็บ่มี ถ้าบ่อยู่ในร้านอาหารก็บ่ได้โหลดหยังเลยจ้ะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลย โอ้ งามหายพี่น้องเอ้ย อยากให้มาเห็นจัง สวยมากๆ เลยพุ้นนะ เก็บบรรยากาศให้เบิ่ง มันมีสามสี่เส้นสาย สี่สาย ขึ้นไปนักท่องเที่ยวหลายมื้อนี้ แล้วก็ อู้ เสียวมากๆ เลย ถ้าว่าขึ้นมาสูงๆ ก็บ่เห็นหิมะ เพราะว่าข้างล่างหิมะบ่ตก หิมะปีนี้ตก ตกหน่อยเลย ถ้าบ่สูงอีหลีก็บ่ตก ข้างล่างบ่มีหิมะเลยมันจ้ะ หน้าร้อนก็สวยอีกแบบอยู่นี่ จะได้จะขึ้นพาขึ้นมาเที่ยวหน้าร้อนนะ เอามาเป็น โอ้
Hai paura?
ไม่ เสียว เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้มันก็บ่เสียวเท่าใดล่ะ หม่องนี้ต่ำ เพิ่นเขาเจ้าเล่นอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้เขาเจ้าเล่นสกีลงมา เจ้านั่งกระเช้าขึ้นไป เขาเจ้าก็เล่นสกีลงมา แต่แฟนสาวเลยก็เล่นสโนว์บอร์ดเก่งสมัยก่อน แต่ว่าตอนนี้ลาวเล่นบ่ได้แล้ว เพราะว่าลาวมีปัญหาเกี่ยวกับหลังลาว ลาวก็เลยบ่ได้เล่น ลาวมาลาวก็นั่งเบิ่งเขาเล่น ลาวก็อยากเล่นอยู่ แต่ว่าลาวเล่นบ่ได้ ตรงนี้ โอ้โห ลง โอ้ สวยแท้เด้ บรรยากาศขาลงมาให้เบิ่งจ้ะ ขาขึ้นถ้าเลยถ่ายได้นิดเดียว มันเย็นแฮงนะ สวยบ่จ้ะ ถ้าสาวเลยบ่เว้าก็เงียบเงียบ Così veloce, papà.
Sì.
È scesa piano, però è salire veloce. Mi sembra.
Ma è veloce anche scendere, ma...
Sì.
No, no, dico meno quella di bene.
Bello. Andiamo ancora una volta.
Andiamo dall'altra parte.
Lago ghiacciato. Camminare, andiamo su.
Io non so se saranno ghiacciati, ghiacciati.
ใกล้ถึงแล้วจ้ะ ถึงข้างล่างแล้วจ้ะ เลยก็ต้องไปขึ้นอีกกระเช้าหนึ่งเพื่อลงไปอีกจ้ะ สวย ยิ่งแดดออกยิ่งสวย คือจั่งเฮาอยู่เทิงสวรรค์นี่ล่ะ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แดน แถวๆ นี้บ่ได้ไกลจากบ้านสาวเลยหรอก ขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึง บ่ถึงชั่วโมงนะ สวยขนาด บรรยากาศจริงมาให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าเคยเห็นแต่บางพี่ FC บางคนเพิ่นเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ เห็นในโทรทัศน์ ในหนัง ในหยัง มีโอกาสแล้วก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง แต่สาวเลยน่ะมาบ่อย แต่ตะกี้นะ บ่ได้เฮ็ดยูทูบ บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ถ่ายแค่รูปก็ลงนะ บ่เคยคิดสิถ่ายวิดีโอจักเทื่อตะกี้ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป โลกมันทันสมัยกัน นั่น สาวเลยจะลงไปต่อกระเช้าตรงนั้นอีก นี่นะ มันก็เป็นหิมะ
Sì, per imparare. Hai fatto scuola per imparare col
ตรงนี้เป็นโรงเรียนสอนสกีจ้ะ โรงเรียนสอนสกี ต้องหัดเรียน ต้องหัด ต้องเรียนก่อน ค่อยไปเล่นสนามใหญ่ ค่อยขึ้นไปเล่นข้างบนลงมาจ้ะ ถ้าบ่เรียนก็อันตราย
Tanto andiamo adesso.
จ้ะ เดี๋ยวสาวเลยลงก่อนเด้อ จะพาลงมา อุ๊บ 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 ยาวเลยเด้คลิปขาลง มันต้องเก็บทุกช็อตทุกช็อต มาแล้ว เสียนี่ขึ้น Sinistra, destra?
Curva?
Sì. Tirami no. Scendi subito o vedi?
Vuoi fare un giro?
สาวเลยจะพาไปขึ้นอันนี้ลง ขึ้นกระเช้าลงไปอีกแล้วจ้ะ ต่อกระเช้า บางคนเขาเจ้าก็ขึ้นมานอนเทิงนี้ สาวเลยสิพาขึ้นอันนี้นะ เช้า ขึ้นอันนี้ลงจ้ะ
Dovete sedere.
แล้วกระเช้าหนึ่งอีกก็ลง ลงไปแล้วก็ไปเอารถ ใกล้ถึงข้างล่างแล้วจ้ะ หมู่บ้าน มีแต่ภูเขาล้อมรอบ ถ้าบ้านสาวเลยถ้าเบิ่งมุมสูงอะ สาวเลยก็อยู่แบบนี้ล่ะจ้ะ แต่ภูเขาล้อมรอบ แต่ว่าเขาอยู่ข้างล่างอะ เขาก็บ่ฮู้เลยว่าเขาอยู่กลางหุบเขา อุ้ย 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 สวยขนาด หม่องจอดรถ ที่สาวเลยขึ้นไปวันนี้สูง 2,000 เมตรจ้ะ จ้า คลิปนี้สาวเลยก็จะฝากไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สาวเลยลงกลับมาข้างล่างแล้วก็ไปเอารถ แล้วก็กลับบ้านไปรับลูกจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ว่าสาวเลยสิพาไปเที่ยวใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเลยไกลบ้านนี่จ้ะ เป็นกำลังใจให้สาวเลยไกลบ้านหน่อยเด้อ บ๊ายบาย ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าอยู่แน่กดทั้งแชร์ กดทั้งแชร์ กดทั้งไลค์ กดทั้งหัวใจ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า